ปูพื้นฐานให้น้องๆนะครับเป็นสมัครเล่นให้เขารู้บริเวณรู้แบบสิ่งแวดล้อมรู้ประสบการณ์นะครับต่อไปข้างหน้าคือตอนนี้เขาน้องๆเขาอายุยังน้อยมากนะครับบางคนยังยี่สิบต้นๆอะไรเงี้ยครับไปข้างหน้าเขายังอาจจะเป็นอาชีพคิกบ็อกซิ่งหรือว่าจะไปแข่งรายการ World Kickboxing หรือ World Cup อะไรต่างๆใหญ่ๆที่รอรายการรอใหญ่ๆเขารู้รายการใหญ่ๆเขารอเขาอยู่ข้างหน้าเยอะเลยครับก็ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่เขามีความเชื่อถือเราหรือมั่นใจเราให้เราทำก็ยินดีที่เราจะสานต่อได้ครับผม เรามาด้วยพลังแล้วมาด้วยความเต็มที่นะครับปลุกระดมน้องๆอย่างเต็มที่เรียกขวัญกำลังใจอย่างเต็มที่ที่น้องๆได้สร้างมาแล้วก็บอกน้องๆว่าเราไม่ใช่แค่ตัวคนเดียวทีนี้เราสร้างนะครับมีหน้ามีตาให้กับพ่อแม่พี่น้องหรือครอบครัวเราเราทำเต็มที่เลยนะครับก็คือเรา เราทำยังไงก็ได้ให้น้องๆเก่งเหมือนเรานะครับความง่ายก็คือน้องๆเขามีความไปกับเรามีความรู้สึกกับเรามีความมุ่งมั่นกับเรานั่นคือความความสนุกกับเราที่ที่ที่ทำให้เรารู้สึกเฮ้ยมันมีพลังให้กับเราตอบแทนเฮ้ยเราสามารถไม่ใช่แค่ดึงดึงตัวเองให้ขึ้นแบบ ขึ้นเหนือกับความชัยชนะ ให้เราได้แต่ว่าเราสามารถดึงน้องๆขึ้น กับเราได้ด้วยรู้สึกว่าเออมันมันมันภูมิใจตรงนี้ครับ จริงๆเราจริงๆเราขอเป็นนักกีฬาดีกว่า <laughs> อยากแข่งเองดีกว่าเพราะว่า <laughs> ใจจริงเราใจใจใจมันนักกีฬาเนาะยังไงก็อยากจะเอ้ยมันเห็นน้องๆบางครั้งเห็นน้องๆเขาสู้เห็นน้องๆเขาออกอาวุธมันรู้สึกอยากจะออกอาวุธตามเขาบิดซ้ายบิดขวาอยากจะเฮ้ยมันคือบางครั้งเราก็น้องๆเขาออกไม่ทันเราคิดไม่ทันมันเฮ้ยต้องออกงี้แต่ว่าใจเราก็ไปนะครับก็อยากจะจริงๆเขาอยากจะมันอยู่เหมือนกันโอเคครับก็เรา ในฐานะนะครับผู้นำทัพคิกบ็อกซิ่งกีฬาของไทยเรามานะครับก็ ตั้งใจไว้นะครับแล้วก็รวบรวมทุกสิ่งอย่างที่เรามีประสบการณ์มานะครับ ถึงแม้เราจะเป็นอาชีพนะครับในทางในในในทางคิกบ็อกซิ่งอาชีพนะครับที่ไปชกรอบโลกมานะครับแต่ว่าพอเรามาถึงจุดนี้นะครับมันเป็นสมัครเล่นนะครับซึ่งมันก็จะเป็นมีอาวุธหลากหลายกติกาหลากหลายจุกจิกขึ้นมาขึ้นมานะครับก็มันไม่ใช่ step เหมือนเหมือนอาชีพอย่างเรานะครับอาชีพอย่างเรามันใช้อาวุธที่ต้องแข็งแรงนะสมบุกสมบันอัดอย่างเดียวนะครับมันก็ต้องแต่ว่าอีกอย่างที่มันคล้ายๆกันก็คือต้องออกอาวุธได้เยอะนะครับแล้วก็ชัดเจนแล้วก็ต้องออกอาวุธเป็นชุดๆอันนี้คือสมัครเล่นคิกบ็อกซิ่งของเรานะครับต้องเป็นหนึ่งสองสามไม่ใช่ว่าเตะตุ้มจะแจ้งจริงแต่ว่าครั้งเดียวหรือ ครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะคะแนนมันอาจจะไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าพอเรามาเรียนรู้กติกาจริงๆแล้วมันต้องแบบเป็นชุดตุ้ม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 หนึ่งสองสามเนี่ยครับมันก็ต้องใช้เป็น ชุดๆไปมันถึงจะมีคะแนนฉะนั้นเราก็พอเรานำทัพมาแล้วก็ จริงๆเราต้องแม่นกติกาให้มากที่สุดนะครับพอพอมาถึง จุดนี้ ก็ดีใจครับที่ได้พาน้องๆเขามาได้เหรียญกันทุกคนนะครับอย่างน้อยก็มีเหรียญกันติดมือกันทุกคน ในรุ่นทุกคนกลับไปในเมืองไทยแน่นอนนะครับล้วนๆที่ผมได้มานะครับและสิ่งแวดล้อมนะครับที่ที่เราได้ไปแข่งแต่ละเวทีแล้วก็เล่าประสบการณ์นะครับของผมที่เคยเฮ้ยใหม่ๆมีความรู้สึกยังไงที่เราตื่นเต้นขนาดไหนมีความตื่นขนาด สิ่งเหล่านั้นผมก็พยายามที่จะเล่าเล่าตลอดครับเล่าทุกเช้าทุกเย็นนะครับที่ผมได้เข้าไปฝึกซ้อมให้เขานะครับเล่าประสบการณ์เฮฮามั่งความตึงเครียดมั่งแล้วก็ให้เขาหลบหลบรอบล้อมที่มาความคิดให้เขาว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับสิ่งที่ พึงประสงค์ก็คือเราต้องมีสมาธิและสติบนเวทีของเราอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาให้รู้ว่าเราซ้อมมายังไงเราก็ต้องโชว์ไปอย่างนั้นเลยแค่นั้น